ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ พบกันเป็นประจำนะครับ ทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ พบกับรายการดีๆ มีสาระความรู้ทางวิชาการด้านคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันในเนื้อหาของชั้นม หนึ่ง เทอมที่หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ ในบทเรียนที่สามก็คือ P สาม ตอนที่สี่ ในเรื่องการคูณและการหารเลขยกกำลังนะครับพบกับกระผมคุณครูกิตติเชษฐ์คนเดิมนะครับ ผู้บรรยายให้ความรู้พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญติดตามรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับ วันนี้ยังอยู่ในหัวข้อ สามจุดสอง นะครับ การคูณและการหารเลขยกกำลังนะครับ เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆนะครับ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n นะครับจะพบว่า a เป็นเลขฐานเหมือนกันนะครับ เราก็จะนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเองนะครับ ก็จะได้ a ยกกำลัง m บวก n นั่นเองนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n ก็จะได้ a ยกกำลัง m บวกด้วย n นั่นเอง ในกรณีนี้ให้มองไปที่ฐานนะครับ ถ้าหากฐานเหมือนกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ นี่คือการคูณเลขยกกำลัง คราวนี้ไปดูการหารเลขยกกำลังครับ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n อย่างนี้ เราจะพบว่า a เป็นเลขฐานเหมือนกันนะครับ ถ้าเลขยกกำลังสองตัวนะครับ หารกันมีเลขฐานเหมือนกัน เราก็จะนำเลขชี้กำลังขึ้น เข้ามาลบกันนะครับ ก็จะได้ a ยกกำลัง m ลบ n เพราะตัวหารคือ a กำลัง n นะครับ เลขชี้กำลังของตัวหารก็คือ n เราก็จะขึ้นไปลบกับตัวตั้ง m นั่นเอง เห็นชัดนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เลขยกกำลัง a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n ตัวตั้งคือ a ยกกำลัง m นะครับ ตัวหารคือ a ยกกำลัง n เพราะฉะนั้นให้นำเลขชี้กำลังของตัวหารนะครับ ขึ้นไปลบออกจากเลขชี้กำลังของตัวตั้งนั่นเอง ชัดเจนนะครับ ครับ กรณีนี้ต้องระวังนะครับ กำหนดไว้ว่าตัวหารต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น a ต้องไม่เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะนำไปใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือ a ยกกำลัง n โทษนะครับ a ยกกำลังลบ n กรณีนี้บอกไว้ว่าถ้าหากเลขชี้กำลังเป็นจำนวนลบ เราสามารถปรับให้เป็นจำนวนบวกนั่นเอง คือ a ยกกำลังลบ n จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n อย่างนี้ชัดเจนนะครับ เลขชี้กำลังที่เป็นลบ ที่เป็นตัวตั้งเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นตัวหาร ก็จะทำให้เลขชี้กำลังนั้นเป็นค่าบวกนะครับ ทีนี้เมื่อเป็นตัวหารแล้วตัวหารต้องไม่เป็นศูนย์นั่นก็คือเลขฐานนะครับ a จะต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นบทย้อนกลับนะครับจากเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n ถ้าเราจะเอาขึ้นไปไว้ที่ตัวตั้งใช่ไหมครับคือเอาตัวส่วนไปไว้เศษเครื่องหมายของเลขชี้กำลังจะเปลี่ยนเอาง่ายๆอย่างนี้นะครับวิธีมองนะครับจากบวก n เห็นไหมพอขึ้นไปเป็นตัวตั้งก็จะเป็นลบ n อย่างนี้ถ้าข้างบนเป็นลบเอาลงไปก็จะเป็นบวกง่ายๆนะครับสรุป ถ้าเลขชี้กำลังข้างบน ตัวเศษนะครับเขาเรียกว่าตัวบนตัวล่างคือตัวส่วนนะครับถ้าเลขชี้กำลังข้างบนเป็นลบเห็นไหมเอาลงไปข้างล่างเลขชี้กำลังจะเป็นบวกถ้าเลขชี้กำลังข้างล่างเป็นบวกเอาขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นลบหรือจะบอกว่าถ้าข้างล่างเลขชี้กำลังเป็นลบเอาขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นบวกอย่างนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะแนะนำรู้จัก a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับเลขยกกำลังนะครับใดๆที่ยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งเสมอนะครับแต่มีข้อแม้ว่าเลขฐานต้องไม่เป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นแปดกำลังศูนย์ก็เท่ากับหนึ่ง เก้ากำลังศูนย์ก็เท่ากับหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นแปดกำลังศูนย์จึงมีค่าเท่ากับเก้ากำลังศูนย์นะครับตัวนี้ชัดเจนนะครับนี่ก็คือบทสรุปนะครับที่เราจะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องการคูณและการหารเลขยกกำลังครับ ครับอีกตัวหนึ่งที่จะนำเสนอนะครับสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ จากที่เรากล่าวไว้แล้วนะครับ a ยกกำลัง m คูณ a กำลัง n เราจะนำเลขชี้กำลังมาบวกกันเมื่อฐานเท่ากันได้ a ยกกำลัง m บวก n นะครับเช่นห้ายกกำลังสี่คูณกับห้ายกกำลังสามเห็นไหมครับเลขชี้กำลังคือสี่กับสามแต่เลขฐานเป็นห้าเหมือนกันเราก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เป็นสี่บวกสามได้ห้ายกกำลังเจ็ดนั่นเองนะครับตัวถัดไปหกกำลังเจ็ดคูณหกกำลังสองพบว่าเลขยกกำลังมีฐานเหมือนกันคือหกก็นำเลขชี้กำลังเจ็ดกับสองมาบวกกันเลยครับเป็นหกยกกำลังเก้าตัวถัดไปครับสองยกกำลังสี่คูณกับลบสองกำลังห้าพบว่าเลขฐานไม่เหมือนกันครับคือสองกับลบสองเพราะฉะนั้นเรายังทำอะไรไม่ได้ตรงนี้ต้องทำให้ฐานเหมือนกันก่อน เราพบว่าในบทเรียนที่ผ่านมาเลขชี้กำลังที่เป็นคู่สามารถเปลี่ยนฐานได้เพราะฉะนั้นสองยกกำลังสี่ก็จะเปลี่ยนเป็นลบสองกำลังสี่ได้นะครับเพราะจำนวนลบยกกำลังเลขคู่ก็จะมีค่าเป็นบวกนั่นเองก็จะได้ลบสองกำลังสี่คูณกับลบสองยกกำลังห้าเป็นไงครับฐานเหมือนกันแล้วคือลบสองก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันครับสี่บวกห้าอย่างนี้เป็นเก้าก็จะได้คำตอบคือ ลบสองยกกำลังเก้านั่นเองนะครับชัดเจนนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เลขยกกำลังหารกันนะครับเราก็จะจับเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลขชี้กำลังขึ้นหรือลงถ้าข้างบน เป็นบวกเอาลงไปก็จะเป็นลบแต่ถ้าข้างล่างเป็น บวกเอาขึ้นไปบนก็จะเป็นลบเหมือนตอนนี้นะฮะ n เลขชี้กำลัง n อยู่ข้างล่างคือตัวหารนะฮะตัวส่วนอยู่ข้างล่างเอาขึ้นไปก็เป็นลบอย่างนี้นะครับได้นะครับอย่างเช่นเจ็ดยกกำลังเก้าหารด้วยเจ็ดยกกำลังห้าเพราะฉะนั้นเอาห้าขึ้นไปลบออกจากเก้าก็เหลือสี่ตอบ n ยกเอ้ยเจ็ดยกกำลังสี่นะครับตัวถัดไปครับหกกำลังสี่หารด้วยสี่ หารด้วยสี่ก็แสดงว่าสี่ยกกำลังหนึ่งนั่นเองก็เอาหนึ่งขึ้นไปลบออกจากหกนะครับตอบสี่ยกกำลังห้าอย่างนี้นะครับทีนี้ดูเจ็ดยกกำลังห้าหารด้วยลบห้ากำลังสี่เหมือนกันครับ เลขยกกำลังถ้าฐานไม่เหมือนกันเราจะทำอะไรไม่ได้ต้องมาปรับฐานตัวที่จะปรับฐานได้ก็คือตัวที่มีเลขชี้กำลังเป็นคู่ ใครครับมีเลขชี้กำลังเป็นคู่ก็คือลบห้ากำลังสี่ครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นห้ากำลังสี่ได้ ก็จะได้ห้ากำลังเจ็ดหารด้วยห้ากำลังสี่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันแล้วเลขชี้กำลังก็จับไปลบเลยนะครับเอาสี่ขึ้นไปลบออกจากเจ็ดครับเหลือสามก็ตอบห้ายกกำลังสามอย่างนี้ครับ เรามาดูตัวถัดไปนะครับแปดยกกำลังสามหารด้วยลบสามยกกำลังสามเหมือนกันครับฐานไม่เหมือนกันครับคือสามกับลบสามเพราะฉะนั้นสามยกกำลังแปดมีเลขแปดเป็นเลขชี้กำลังและเป็นเลขคู่จึงเปลี่ยนฐานได้ก็เปลี่ยนฐานจากสามไปเป็นลบสามได้ลบสามกำลังแปดหารด้วยลบสามยกกำลังสามอย่างนี้นะครับเพราะเลขชี้กำลังสามซึ่งอยู่ตัวหารก็ขึ้นไปลบออกจากแปดนะครับจะได้ลบสามยกกำลังห้าอย่างนี้ชัดเจนนะครับนี่คือการนำสมบัติของเลขยกกำลังการคูณและการหารไปใช้เบื้องต้นนะครับ ครับ ยังอยู่ในสมบัติของเลขยกกำลังเพิ่มเติมนะครับเราลองมาวิเคราะห์กันต่อนะครับในกรณีที่ a ยกกำลังลบ n นะครับตรงนี้เลขชี้กำลังเป็นลบใช่ไหมครับเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นตัวหารนั่นเองนะครับก็จะได้เศษหนึ่งหารด้วย a ยกกำลัง n อย่างนี้นะครับ มองให้เห็นว่า a ยกกำลังลบ n นี้เป็นตัวตั้งนะครับเมื่อเอาไปเป็นตัวหารเลขชี้กำลังก็จะเปลี่ยนนั่นเองชัดเจนนะครับเมื่อตัวตั้งเปลี่ยนไปเป็นตัวหารเลขชี้กำลังจะเปลี่ยนอย่างนี้นะครับ เรามาดูเลยนะครับเราไปใช้ยังไงครับเราจะใช้กรณีที่เป็นผลหารครับอย่างเช่นเก้ายกกำลังสี่หารด้วยเก้ายกกำลังแปดนะครับถ้าเราเอาแปดขึ้นไปนะครับก็จะเป็น ลบนะครับก็เอาไปลบจากสี่ก็จะได้สี่ลบแปดมันก็ตอบเก้ายกกำลังลบสี่เมื่อเป็นเก้ายกกำลังลบสี่เราก็เปลี่ยน จากตัวตั้งไปเป็นตัวหารก็จะได้เศษหนึ่งส่วนด้วยหรือหารด้วยเก้ายกกำลังสี่นั่นเองเห็นไหมเลขชี้กำลังก็จะเปลี่ยนจากลบสี่เป็นสี่อย่างนี้นะครับหรือเราจะเปลี่ยนเครื่องหมาย ส่วนก็เป็นหารก็ได้อีกหนึ่งหารด้วยเก้ายกกำลังสี่อย่างนี้ก็ได้นะครับทีนี้ถ้าเรามองอีกแบบหนึ่งนะครับเก้ายกกำลังสี่เป็นตัวตั้งหารด้วยเก้ายกกำลังแปดให้ดูเลขที่เลขชี้กำลังนะครับ ว่าเลขชี้กำลังใครมากถ้าเลขชี้กำลังตัวไหนมากให้เอาเป็น ออยู่นิ่งๆให้เปลี่ยนเลขชี้กำลังที่เป็นตัวน้อยเพราะฉะนั้นสี่มันน้อยกว่าแปดเราก็เอาสี่ลงไปลบครับก็จะได้แปดลบสี่เห็นไหมครับ มันก็จะลงไปอยู่ข้างล่างก็เป็นเศษหนึ่งส่วนเก้ายกกำลังแปดลบสี่แทนก็จะตอบเศษหนึ่งส่วนเก้ากำลังสี่อย่างนี้ครับนี่คือวิธีการทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวกนะครับโดยไม่ต้องไปให้เป็นลบก่อนที่จะไปเปลี่ยนนะครับ อย่างเช่นห้ายกกำลังลบสามหารด้วยห้ายกกำลังเจ็ดอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะเอา มองเลขชี้กำลังใช่ไหมครับคือลบสามกับเจ็ดใครมากเจ็ดมากเพราะฉะนั้น ห้ากำลังเจ็ดอยู่ข้างล่างก็ลงไปข้างล่างก็จะเป็นอะไรครับเศษหนึ่งส่วนห้ายกกำลังเจ็ดบวกสามเห็นไหมเจ็ดบวกสามก็เป็นสิบก็ได้เศษหนึ่งส่วนห้ายกกำลังสิบอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราจะคิดตรงๆเลยห้ายกกำลังลบสามหารด้วยห้ายกกำลังเจ็ดเราเอาตัวหารขึ้นไปใช่ไหมครับเอาเจ็ดขึ้นไปก็จะไปลบออกจากสามเห็นไหมครับก็จะได้ลบสามลบเจ็ดเป็นลบสิบมันก็จะติดห้ายกกำลังลบสิบเราก็จะเปลี่ยนลบสิบอะไรครับไปเป็นตัว หารครับได้เศษหนึ่งส่วนด้วยห้ายกกำลังสิบเห็นไหมเลขชี้กำลังจะเปลี่ยนถ้ามันเอาลงไปเป็นตัวหารอย่างนี้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าให้มองเลขชี้กำลังว่าใครมาก อ่าให้เอาตัวมากอยู่นิ่งๆแล้วให้เปลี่ยนตัวที่เลขชี้กำลังน้อยอย่างเบื้องต้นบอกว่าลบสามน้อยกว่าเลขเจ็ดแม้เลขชี้กำลังให้เอาลงไปฮะมันจะอยู่ลงไปข้างล่างไปอยู่กับตัวหารก็กลายเป็นเจ็ดบวกสามเป็นสิบได้เศษหนึ่งส่วนห้ายกกำลังสิบตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับชัดเจนนะครับเศษหนึ่งส่วนห้ายกกำลังสิบก็คือหนึ่งหารด้วยห้ายกกำลังสิบนั่นเองถ้าเราจะเขียนเครื่องหมายหารนะครับก็ได้ครับ ครับตัวต่อไปครับสามยกกำลังลบสิบสองคูณกับสามยกกำลังเจ็ดอย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับการคูณฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังบวกกันครับลบสิบสองบวกเจ็ดคำตอบก็คือลบห้าได้สามยกกำลังลบห้าจากนั้นกรณีนี้เราก็เปลี่ยนเลขชี้กำลังให้มันเป็นบวกก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสามยกกำลังห้านั่นเองหรือเราจะบอกว่าหนึ่งหารด้วยสามยกกำลังห้าก็ได้นะครับ ครับปิดท้ายด้วยห้ากำลังศูนย์ครับทุกตัวนะครับยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นห้ายกกำลังศูนย์หรือว่าลบสี่ยกกำลังศูนย์ตัว ฐานเป็นลบก็ได้ลบสี่ยกกำลังศูนย์ก็ได้หนึ่งเหมือนกันสรุปห้ายกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับลบสี่ยกกำลังศูนย์นั่นเองครับ ครับมาพิจารณาหาผลลัพธ์กันนะครับหาผลลัพธ์ต่อไปนี้ในรูปเลขยกกำลังคือต้องการให้ตอบในรูปเลขยกกำลังนั่นเองนะครับที่การที่เขากำหนดอย่างนี้นะครับ ลองไปดูกันเลยนะครับห้ายกกำลังสี่คูณด้วยลบห้ายกกำลังสามคูณด้วยลบห้ายกกำลังสองอย่างนี้จะพบว่าฐานมีทั้งตัวบวกและตัวลบตัวที่เปลี่ยนได้ก็คืออะไรครับเลขชี้กำลังคู่เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนไปให้เหมือนเพื่อนนะครับเราจะเปลี่ยนเลขชี้กำลังสองก็ได้ถ้าเปลี่ยนมาแล้วไอ้เจ้าลบห้ากำลังสามมันก็เปลี่ยนไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไปเปลี่ยนห้ายกกำลังสี่ครับเปลี่ยนห้ายกกำลังสี่ไปเป็นใครครับลบห้ายกกำลังสี่อย่างนี้นะครับแล้วฐานมันจะเหมือนกันไปหมดเลยนะครับคือได้ลบห้า กำลังสามคูณลบห้ากำลังสองด้วยเลขฐานเหมือนกันแล้วนะครับลบห้าฐานเหมือนกันก็นำเลขสี่เลขสามเลขสองมาบวกกันเลยครับนำเลขชี้กำลังบวกกันก็ได้ลบห้ายกกำลังเก้าอย่างนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปดูนะครับสี่ยกกำลังสามบวกสี่กำลังสามบวกสี่กำลังสามบวกสี่กำลังสามคราวนี้ไม่ใช่การคูณนะครับนี่มันเป็นเรื่องการบวกให้เรามองเป็นสี่ยกกำลังสามก็คือ y ก็มี y กี่ตัวครับ หนึ่ง y สอง y สาม y สี่ y มี y บวกกันอยู่สี่ตัวนั่นเองใช่ไหมครับ y บวก y บวก y บวก y ก็มี สี่ y มีสี่ตัวก็ตอบ สี่ y คูณ อ่าโทษนะมีสี่ตัวก็สี่คูณ y นั่นเองก็ได้สี่คูณสี่กำลังสามเพราะ y คือสี่กำลังสามนั่นเองชัดเจนนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับมีสี่กำลังสามอยู่สี่ตัวนั่นเองคราวนี้สี่กำลังหนึ่งคูณสี่กำลังสามคำตอบก็เป็นเท่าไหร่ครับสี่ยกกำลังสี่ชัดเจนนะครับในกรณีที่บวกกันให้เรานับเลยนะมีกี่ตัวอ่าอย่างกรณีนี้มีสี่ตัวอะไรสี่ตัวครับสี่ยกกำลังสามอยู่สี่ตัวก็เป็นสี่เท่านั่นเองนะครับ ครับกลับมาการคูณเหมือนเดิมครับ สามกำลังสองคูณสามกำลังเจ็ดนะครับทั้งหมดหารด้วยสามยกกำลังสิบเอ็ดเราก็ทำทีละส่วนนะครับทำข้างบนก่อนครับเลขฐานเหมือนกันคูณกันก็ตอบสามยกกำลังสองบวกเจ็ดเป็นเก้า สิบเอ็ดเอาขึ้นไปลบเลยก็ได้ทีเดียวนะครับก็จะได้เก้าลบสิบเอ็ดคำตอบก็เหลือสามยกกำลังลบสองเมื่อเลขชี้กำลังติดลบเราก็เปลี่ยนไปเป็นเศษหนึ่งส่วนสามยกกำลังสองนั่นเองนี่คือการเปลี่ยนเลขชี้กำลังให้มันเป็นบวกนั่นเองชัดเจนนะครับมันอยู่ข้างบนเราก็ลงไปข้างล่างอย่างนี้นะครับ ครับอีกตัวหนึ่งครับลบสิบเอ็ดยกกำลังห้าหารด้วยลบสิบเอ็ดยกกำลังเก้านะครับเราก็เปลี่ยนเลยเลยครับเลขชี้กำลังห้ากับเก้าใครมากเก้ามากงั้นเอาห้าลงไปครับก็ได้เศษหนึ่งส่วนลบสิบเอ็ดยกกำลังเก้าลบห้าอย่างนี้เห็นไหมครับตรงนี้จะชัดเจนนะครับให้ดูเลขชี้กำลังใครมากเก้ามากงั้นเอาห้าลงไปลบข้างล่างดีกว่านะครับอย่างนี้คำตอบก็คือเศษหนึ่งส่วนลบสิบเอ็ดยกกำลังสี่คราวนี้เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่จำนวนลบยกกำลังเลขคู่ก็ตอบบวกครับมันก็ได้เศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ดยกกำลังสี่นั่นเองครับ ชัดเจนนะครับ ครับยังหาผลลัพธ์ต่อไปนี้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังอยู่นะครับคราวนี้ฐานเป็นเลขทศนิยมได้ไหมครับได้นะครับเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสองคูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสามฐานเหมือนกันครับคือฐานเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็นำเลขชี้กำลังสองกับสามมาบวกกันได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังห้านั่นเองครับ คราวนี้มาดูตัวต่อไปนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง กำลังสามคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสองคราวนี้เลขฐานเนี่ยเหมือนกันเราต้องทำให้เป็นฐานเหมือนกันทำตรงไหนล่ะครับง่ายก็ทำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คำทำตรงตำแหน่งเยอะๆทศนิยมเยอะๆนะครับสองตำแหน่งทำเป็นตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งมันง่ายกว่านั่นเองนะครับตัวแรกครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลังสามก็ลอกมาก่อนจากนั้นเราไปกระจายครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสองแปลว่ามี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณกันอยู่สองตัวอย่างนี้นะครับจากนั้นคูณในวงเล็บครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันก็คือเอาหนึ่งคูณหนึ่งแล้วตอบสี่ตำแหน่งนั่นเองนะครับ ตัว ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลังสามก็ลอกลงมาก่อนนะครับตรงนี้ตอบสี่ตำแหน่งครับเห็นชัดไหมครับมันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองหมายความว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ในแต่ละตัวแตกเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง เห็นไหมครับมันจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตัวหลังก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองคำตอบก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลังสามตัวนี้ลอกมาก่อนตัวหลังก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง รวมกันสี่ตัวชัดเจนนะครับมีอยู่สี่ตัวจากนั้นเราค่อยนำเลขชี้กำลังสามกับสี่มารวมกันเพราะเป็นฐาน ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกันแล้วนะครับได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลังเจ็ดนั่นเองชัดเจนนะครับต่อไปฐานเป็นเศษส่วนก็ได้นะครับนอกจากเป็นทศนิยมเป็นเศษส่วนก็ได้เศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสี่คูณด้วย ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสองตรงนี้เรามาเปลี่ยนฐานก่อนจะเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนหรือจะเปลี่ยนเป็นทศนิยมก็ได้ตามที่ง่ายนะครับคราวนี้เปลี่ยนแนะนำให้เปลี่ยนเป็นทศนิยมนะครับถามว่าเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนไหมก็ได้เหมือนกันแต่ที่มองให้เห็นหนึ่งส่วนสองเศษหนึ่งส่วนสองเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสี่คือ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสี่จากนั้นก็ลอก ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสองนั่นเองฐานเหมือนกันแล้วครับนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยสี่บวกสองเป็นเท่าไหร่ครับหกก็ได้ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังหกนั่นเองครับ ครับยังอยู่ในโจทย์การหาผลลัพธ์ต่อไปนี้ในรูปเลขยกกำลังนะครับคราวนี้จำนวนที่เขาให้มาไม่ใช่เลขยกกำลังครับเราก็ต้องมาแปลงให้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันครับอย่างเช่นสามร้อยสี่สิบสามคูณสี่สิบเก้าคุ้นไหมครับถ้าเราไม่คุ้นว่าสามสี่สามคือเรามองไปที่สี่สิบเก้ามันจะเป็นตัวใบ้ทางอ๋อสี่สิบเก้ามันคือเจ็ดคูณเจ็ดมันสามสี่สามก็ต้องมีเลขเจ็ดมาเกี่ยวข้องเอาเจ็ดหารสามสี่สามเลยครับถ้าใครไม่ได้แต่ถ้าใครได้แล้วก็จะรู้ว่ามันคือเจ็ดคูณกันสามตัวนั่นเองใช่ไหมครับแต่เมื่อกี้แนะนำแล้วนะครับสำหรับที่ใครยังไม่รู้ว่าสามสี่สามคือเจ็ดคูณกันสามตัวเราไปมองที่สี่เก้า สี่เก้าคือเจ็ดคูณเจ็ดเพราะสามสี่สามต้องมีเลขเจ็ดนั่นเองเป็นตัวคูณร่วมก็นำเจ็ดไปหารสามสี่สามไปได้คำตอบเจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดอย่างนี้นะครับสี่เก้าคือเจ็ดคูณเจ็ดตกลงมีเจ็ดคูณกันกี่ตัวครับห้าตัวก็ตอบเจ็ดยกกำลังห้าครับ ต่อไปครับลบยี่สิบเจ็ดคูณด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าอย่างนี้คงคุ้นเคยแล้วนะครับว่ายี่สิบเจ็ดใครคูณกันครับก็เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดไงครับเก้าก็คือสามคูณสามแต่คราวนี้มันติดลบก็ต้องเอาลบสามคูณกันสามตัวไงครับมันจะได้ค่าลบลบสามคูณลบสามตอบเก้า เก้าคูณลบสามตอบลบยี่สิบเจ็ดผ่านไปแล้วนะครับทีนี้เจ็ดสองเก้าใครล่ะครับ เรามองชัดๆเลยนะครับตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้เอาเก้าหารเลยครับเก้า หนึ่งเป็นเก้าใช่ไหมครับอ่าเก้าหารเจ็ด สอง เก้าก็คือเก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้า หนึ่งเป็นเก้าก็ได้เก้าคูณแปดสิบเอ็ดคราวนี้เราจะพบว่าเก้าก็คือสามกำลังสอง แปดสิบเอ็ดก็คือสามกำลังสี่นั่นเองใช่ไหมครับมันก็จะเป็นเหมือน เลขฐานใกล้เคียงกันแล้วครับตัวแรกครับลบสามคูณกันสามตัวก็คือลบสามกำลังสามต่อไปครับเก้าก็คือสามกำลังสอง แปดสิบเอ็ดคือใครครับเมื่อกี้แปดสิบเอ็ดก็คือเก้าคูณเก้า เก้าก็คือสามกำลังสองนั่นเองก็เลขสามกำลังสองคูณสามกำลังสอง พิจารณาสามกำลังสองก่อนครับมีกันสามตัวสองบวกสองบวกสองชัดเจนนะครับเป็นหกก็จะได้ลบสามกำลังสามตรงนี้ลอกมาก่อนเพราะยังไม่ได้คิดจากนั้นสามยกกำลังสองคูณกันสามตัวก็สองบวกกันได้สี่บวกกันได้หกอย่างนี้ตอบสามกำลังหก เลขชี้กำลังเป็นหกเราเปลี่ยนฐานได้ครับ มันลบสามกำลังสามอยู่นิ่งๆเปลี่ยนสามกำลังหกเป็นลบสามยกกำลังหกครับทำไมเปลี่ยนได้เพราะเลขชี้กำลังเป็นบวกสามารถเปลี่ยนฐานได้อย่างนี้นะครับเป็นจำนวนตรงกันข้ามได้ คราวนี้ฐานเหมือนกันแล้วครับฐานลบสามเหมือนกันทำเลขชี้กำลังสามบวกหกเลยครับเป็นลบสามยกกำลังเก้าโอเคนะครับ ครับยังหาผลลัพธ์ต่อไปนี้ในรูปเลขยกกำลังอยู่นะครับคราวนี้กลับมาให้เป็นเลขยกกำลังเหมือนเดิมนะครับลบสองกำลังสามคูณกับสองยกกำลังห้าคูณด้วยลบสองยกกำลังห้าอย่างนี้เราไปมองดูสิครับว่าจะเปลี่ยนได้ไหมเพราะว่าบางทีมันเปลี่ยนไม่ได้เพราะเลขชี้กำลังเป็นคี่หมดใช่ไหมครับเมื่อมันเป็นคี่หมดเราก็จับตัวไหนที่รวมกันได้ครับก็ลบสองกำลังสามกับลบสองกำลังห้าไงครับฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้ลบสองยกกำลังแปดใช่ไหมครับเหลือสองยกกำลังห้าครับลอกมาครับคราวนี้เราจะเห็นว่าลบสองกำลังแปดเปลี่ยนฐานได้เพราะเลขชี้กำลังเป็นเลขแปดเป็นจำนวนคู่ก็จะเปลี่ยนเป็นสองกำลังแปดได้นั่นเอง สองกำลังห้าลอกมาครับฐานเหมือนกันแล้วคือเลขสองเพราะฉะนั้นก็จะได้สองยกกำลังแปดบวกห้าคือสิบสามครับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่เปลี่ยนฐานไม่ได้เราก็รวมตัวที่สามารถรวมกันได้คือเลขฐานเหมือนกันก่อนนะครับ ครับลบสี่ยกกำลังสามคูณสี่ยกกำลังห้าคูณด้วยลบสองกำลังสามคูณด้วยสองมีค่าเท่าไหร่ครับตรงนี้ก็รวมกันไม่ได้อีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นดูสิครับลบสี่ยกกำลังสามคือค่าลบหมายความว่าลบหนึ่งคูณสี่กำลังสามนี่ไงครับจากนั้นสี่ยกกำลังห้าเราอย่าเพิ่งทำอะไรลองมาก่อนลบสองยกกำลังสามคือใครครับมันก็คือลบหนึ่งคูณสองกำลังสามนั่นเองเพราะจำนวนลบยกกำลังเลขคี่มีคำตอบเป็นลบนั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็คือลบหนึ่งคูณกับสองยกกำลังสามนั่นเองชัดเจนนะครับสองยกกำลังหนึ่งนั่นเองสองไม่เขียนคือสองกำลังหนึ่งเห็นชัดไหมครับทีนี้นำลบหนึ่งคูณลบหนึ่งครับเพราะมันเป็นการคูณเราสลับที่การคูณได้เปลี่ยนกลุ่มการคูณได้ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งเป็นหนึ่งก็คือเป็นค่าบวกนั่นเองจากนั้นนำสี่ยกกำลังสามคูณสี่ยกกำลังห้าคำตอบคือสี่ยกกำลังแปดชัดเจนนะครับนำสองกำลังสามคูณสองกำลังหนึ่งคำตอบก็คือสองยกกำลังสี่นั่นเองชัดเจนนะครับทีนี้ เลขตัวหน้าครับฐานเป็นสี่เราเปลี่ยนเป็นเลขสองได้ไหมได้ครับเราก็เปลี่ยนครับสี่ก็คือไงครับสี่ก็คือเลขสองยกกำลังสองนี่เองสี่ยกกำลังแปดก็หมายความว่าสองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังแปดนั่นเองชัดเจนไหมครับ คูณที่สองยกกำลังสี่ตรงนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรก็ลอกลงมานะครับดูตัวหน้าครับสองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังแปดหมายความว่ามีสองยกกำลังสองคูณกันอยู่แปดตัวเอามาเลยนะครับนี่คือตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปดเห็นไหมครับนี่คือความหมายของสองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังแปดคือมันมีสองยกกำลังสองอยู่แปดตัวเราก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยสิครับดูสิครับบวกกันเท่าไหร่ครับเลขชี้กำลังแปดตัวก็สองเท่าของแปดคือสิบหกเพราะฉะนั้นถ้าหากเลขชี้กำลังมาซ้อนกันนะครับ สองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังแปดอย่างนี้ถือว่าเลขชี้กำลังมาซ้อนกันจับคูณกันเลยดีไหมครับเป็นสองยกกำลังแปดเป็นสิบหกอย่างนี้นะครับอ๋อเหลือตัวหนึ่งนะครับสองยกกำลังสี่เราต้องลอกลงมาก่อนนะครับก็จะได้สองยกกำลังสิบหกอย่างที่บอกไว้แล้วนะครับเกิดจากอะไรครับจากการทดลองทดลองกระจายออกไปครับมีสองยกกำลังสองอยู่แปดชุดจากนั้นเราเลขชี้กำลังมาบวกกันแปดชุดก็ได้สิบหกก็จะเปรียบเสมือนกับสองยกกำลังสองทั้งหมดกำลังแปดเลขชี้กำลังมันซ้อนกันก็จับสอง แปด สิบหกเลย คูณกับสองยกกำลังสี่ครับคราวนี้ฐานเหมือนกันแล้วก็จับรวมกันเลยนะครับมันก็คือสองยกกำลังยี่สิบนั่นเองสิบหกบวกสี่เห็นไหมครับไม่ว่าจะกระจายข้างล่างหรือจะทำแบบข้างบนคือเลขชี้กำลังซ้อนกัน สอง แปด สิบหกแล้วค่อยบวกสี่ก็ได้คำตอบสองยกกำลังยี่สิบเท่ากันนะครับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ในวรรคนี้เราได้ข้อสรุปมาอีกวรรคหนึ่งว่าเลขชี้กำลังถ้าหากมันซ้อนกันให้จับทำไมกันเลยครับคูณกันเลยนะครับชัดเจนนะครับ ครับ สรุปคุณสมบัติเลขยกกำลังเพิ่มเติมนะครับจากบทเรียนที่ผ่านมาจากสไลด์ที่ผ่านมานะครับถ้าหากมีเลขฐานนะครับ a คูณ b คูณ c นี่คือฐานทั้งหมดมาคูณกันแล้วค่อยยกกำลัง m แปลว่าทุกตัวที่เป็นฐานจะยกกำลัง m ด้วยคือได้ a ยกกำลัง m คูณ b กำลัง m คูณ c กำลัง m อย่างนี้นะครับทีนี้นอกจากฐานมันจะเป็น ผลคูณอาจจะเป็นผลหารก็ได้อย่างเช่น a ส่วน b ยกกำลัง m ตรงนี้ก็หมายความว่ามี a ยกกำลังเอ้ยโทษมี a ส่วน b อยู่ m ชุดใช่ไหมมี a ส่วน b อยู่ m ชุดข้างบนก็มี a อยู่ m ตัวใช่ไหมข้างล่างก็มี b อยู่ m ตัวมันก็จะได้ a ยกกำลัง m ส่วนด้วย b ยกกำลัง m อย่างนี้ ก็เปรียบเสมือนว่าทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บนั้นยกกำลัง m นั่นเองถ้าหากเป็นผลหารอย่างนี้ ยืนยันแล้วนะครับจากแถวบนถ้าเป็นผลคูณแล้วก็ยกกำลังทุกตัวที่อยู่ในผลคูณต้องยกกำลัง m และในกรณีที่เป็นผลหารก็เหมือนกันทุกตัวที่อยู่เป็นผลหารจะยกกำลัง m เหมือนกัน ถ้าเลขชี้กำลังเป็น m อย่างนี้ชัดเจนนะครับอีกตัวหนึ่งล่าสุดจำได้ไหมครับ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เลขชี้กำลังมาซ้อนกันนะครับข้อสุดท้ายเลยที่เราทำมาเมื่อกี้นะถ้าเลขชี้กำลังมันซ้อนกันเมื่อไหร่จับเลขชี้กำลังคูณกันเลยครับได้ a ยกกำลัง m คูณ n อย่างนี้ชัดเจนนะครับ แต่ระวังนะครับ เลขฐาน ระวังไม่ให้เป็นศูนย์นะครับคือ a b c นะฮะไม่ให้เป็นศูนย์โดยเฉพาะตัวที่มีส่วนอย่างเช่น b กำลัง m อย่างนั้นแน่นอนเลยครับ b ไม่เป็นศูนย์ตัวอื่นอาจเป็นศูนย์ได้แต่เราก็อนุมานไว้ว่าอย่าให้เลขฐานเป็นศูนย์นะครับมันจะพิจารณาได้ง่ายอย่างนี้นะครับลองไปดูตัวอย่างครับครับ จากบทสรุปนะครับเราก็จะนำเสนออย่างนี้เลยนะครับอย่างเช่นสามคูณสองคูณห้าทั้งหมดยกกำลังสามเห็นไหมครับถ้าเราใช้คุณสมบัติอย่างสรุปที่เมื่อกี้ก็บอกว่าทุกตัวที่เป็นผลคูณแล้วยกกำลังสามก็แปลว่าทุกตัวยกกำลังสามหมดตัวแรกก็แปลว่าสามยกกำลังสาม สองก็ยกกำลังสามด้วยห้าก็ยกกำลังสามด้วยอย่างนี้จากนั้นเราก็คงหาคำตอบได้นะครับว่าสามยกกำลังสามมีค่าเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับสองกำลังสามมีค่าเท่าไหร่แปดใช่ไหมครับห้ายกกำลังสามมีค่าเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมครับก็จับคูณกันได้คำตอบออกมาชัดเจนนะครับตรงนี้จะนำเสนอในกรณีที่เป็นคุณสมบัตินะครับชัดเจนนะครับทุกตัวที่คูณกันยกกำลังเท่าไหร่ก็จะทุกตัวก็ยกกำลังเท่านั้นอย่างเช่นตอนนี้ เลขสามเลขสองเลขห้าคูณกันทั้งหมดยกกำลังสามก็แสดงว่าทุกตัวยกกำลังสามหมดนั่นเองครับ หรือจะเป็นเศษสี่ส่วนห้ายกกำลังสองนี้ครับก็แปลว่าสี่ยกกำลังสอง ห้ายกกำลังสองนั่นเองหรือจะบอกที่มาเลยก็ได้ว่ามีเศษสี่ส่วนห้าคูณกันสองตัวเห็นไหมครับสี่ส่วนห้าคูณสี่ส่วนห้าก็สี่ สี่ก็คือสี่ยกกำลังสอง ห้า ห้าก็ห้ายกกำลังสองอย่างนี้ชัดเจนนะครับ และปิดท้ายด้วย หาคำตอบเลยก็ได้นะครับกรณีมันน้อยสี่ สี่ สิบหก ห้า ห้า ยี่สิบห้าอย่างนี้นะครับปิดท้ายด้วยเลขชี้กำลังมาซ้อนกันครับสี่ยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสองก็แปลว่า ซ้อนกันสาม สองเป็นหกเลยครับคำตอบคือสี่ยกกำลังหกอย่างนี้นะครับหรือเราจะกระจายเลยก็ได้ก็บอกว่าสี่ยกกำลังสามทั้งหมดกำลังสองเลขฐานคือสี่ยกกำลังสามมีอยู่กี่ตัวครับสองตัวคูณกันเห็นไหมก็ได้สี่กำลังสามคูณสี่กำลังสามก็เลขชี้กำลังมาบวกกันสามบวกสามได้หกอย่างนี้ทีนี้ตรงนี้ถ้าเราจะแปลงต่อก็ได้นะครับเลขสี่ตรงนี้สี่กำลังหกเปลี่ยนเลขสี่ไปเป็นอะไรครับสองยกกำลังสองเห็นไหมเปลี่ยนเป็นสองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังหกก็เอาเลขสองกับเลขหกคูณกันก็ตอบสองยกกำลังสิบสองเห็นไหมมันจะเป็นทวีคูณของของหกก็คือสองยกกำลังสิบสองก็ได้นะครับถ้าเราจะทำครับในวันนี้น้องๆม หนึ่ง ก็คงจะมี ประสบการณ์เกี่ยวกับการคูณและการหารเลขยกกำลังแล้วนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ การคูณเลขยกกำลังเป็นยังไงครับ ที่ผ่านมาถ้าฐานเหมือนกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ในกรณีที่หารกันล่ะครับ เลขยกกำลังหารเลขยกกำลังฐานเหมือนกันให้เลขชี้กำลังมาทำไมกันครับ ลบกันขึ้นอยู่ว่าจะเอาขึ้นหรือเอาลง ถ้าเราเอาจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนก็เอาขึ้นไปลบนะครับ ถ้าจะเอาจากข้างบนลงมาข้างล่าง ถ้าเป็นบวกก็ลงไปลบ ถ้าเป็นลบก็ลงไปบวก ตัวหารก็เหมือนกันนะครับ ถ้าอยู่ข้างล่างเป็นบวกก็ขึ้นไปก็เป็นลบ ถ้าตัวหารเป็นลบก็ขึ้นไปก็เป็นบวกนะครับ เลขชี้กำลังนี่คือการเปลี่ยนเลขชี้กำลังนะครับ ชัดเจนนะครับ วันนี้นะครับก็ได้รับความรู้ใหม่ๆอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรคลิปวิดีโอนี้สามารถแสดงความคิดเห็นได้ทางคลิปใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้นะครับ แต่ถ้าหากชื่นชอบอย่างใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆของเราจะได้รับฟังความรู้ดีๆ อย่างนี้เช่นกันกับเราครับ สมาชิกใหม่อย่าลืมนะครับ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไป เพราะช่วงนี้กำลังอยู่ในการลงคลิปใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องนะครับครับ ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับ ขอฝากสโลแกนคำคมไว้นะครับ คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้น เมื่อเรามีความคิดอย่างไรนะครับ อย่าลืมนะครับ ความคิดมันจะหายไปได้นะครับ แล้วก็เขียนออกมาไว้ โน้ตไว้ย่อไว้นะครับ หรือเราจะฝึกนะครับ นั่นแหละคือการลงมือทำการฝึกปฏิบัติก็คือการลงมือทำเมื่อเราทำบ่อยๆ ก็จะเกิดความคล่องแคล่วและความชำนาญแล้วเราก็จะเก่งขึ้นนะครับ กับสมกับดังสโลแกนที่ว่าคิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นครับ ก็สามารถกดดูเรื่องต่อไปนะครับ คือ M หนึ่ง T หนึ่ง ก็หมายถึง ม หนึ่ง เทอมที่ หนึ่ง นั่นเอง ในบทที่ สาม ก็คือ P สาม ตอนที่ ห้า หรือเรื่องที่สนใจในคลิปวิดีโอด้านล่างนี้ครับ